จ้าเอพี่น้องอย่าฝ่าตื่นตกใจเด้อสภาพ ถ้ากระตื่นนอนมาเลาะเบิ่งเฮ็ดพี่น้อง ได้ข่าวว่าเฮ็ดปวกออกเฮาก็อยู่บ่ได้ ให้บ่ดาวหนึ่งเข่า เฮามาหาเลาะเอง มาเลาะกะถามผู้ถามคนที่เข้ามาเนาะเห็น เขาเจ้านั้นได้ผู้ละพ่อแกงเมื่อแล้วว่าสันเมื่อแกงก่อนเขาเจ้าเยื่องได้แต่คืนผู้ ยายน้องเนยก็ได้อยู่ว่าสันได้หลายเติบ เดี๋ยวจะไปบุกเทียงไปเบิ่งเฮ็ดหนาเฮ็ดปวกมันเป็นแนวใดเฮาก็เลาะมา ไกลเติบไปแล้วจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่า อยากเห็นหนาเฮ็ดปวกนะว่ามันเป็นแนวใดเพราะว่า ตั้งแต่มันออกมานี่เฮาก็บ่ได้จักดอกเลยพี่น้องไปเลาะกับน้องเนย เมื่อวานตอนค่ำก็บ่ได้แล้วก็ มื้อก่อนน่ะก็ไปเลาะกับน้องเนยก็บ่ได้อีก <laughs> แต่ว่าก็ได้กินเมื่อคืนนี่แหละกับน้องเนยน้องหลีเพิ่นเอามาฝากหั่นแหละเอามาให้ มาพี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องไปบุกเทียงยายน้องเนยบาทนี่ <laughs> ไปเบิ่งหนาเฮ็ดปวกแล้วก็ย่านเฮาอันเบิ่งเฮ็ดเราบ่เราบุเมื่อลุบๆแล้วก็เมื่อแกงก่อนเราอะ จากเมื่อเบิ่งหั้นนะว่ามันเป็นแนวใด ก่อนสิเมื่อพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่เฮ็ดเฮานะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ได้เฮ็ดที่กันเด้อคิดว่าสิบ่ได้ว่าซั่นจ้ะ เฮ็ดไข่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เฮ็ดไข่ออกแล้วอู้งามๆเลย นี่ดอกจุ่มๆนี่ ก่อนจะไปบุกเทียงยาย มาเห็นเห็ดไข่ก็เอาเห็ดไข่ก่อนตัว นี่จุ่มหนึงเห็ดเฮาก็ได้ นี่เป็นสื่อว่ามาเห็ด ทางนี้ได้เห็ดอิหยังแดงๆ เห็ดน้ำหมากบ่เนาะ นี่เอาไปแกงใส่เห็ดอันนี้ก็กินได้คือกันอ้าว เก็บไปพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วบ่ ไปตาออกอยู่เห็ดปวกก็ได้ ถามสองสามคน ที่เขามาหาเห็ดได้อยู่พอได้แกงค่ะวะ ห้องถามบ่ได้จักไผจักยาแหละ <laughs> เฮาบ่ได้เด้ คันเฮาได้ก็สิย่างเมื่อลุบๆคือว่าแหละ บอก ตอนนี้ก็บ่มีเนาะ สิบ่ได้นะบ่เห็นว่าก็ได้ มาแต่เก่าก็ยังมานอยู่นะ รอเบิ่งอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจะไปบุก ยังบ่ยอมแพ้ได้พี่น้องเอ้ย เรื่องหาเห็ดนี่บ่ยอมแพ้ง่ายๆเด้อบ่ได้ก็ได้ นี่เห็ดดินนะนี่เห็ดดินก็กินได้แกงได้คือกันนั่นแหละ แซ่บคือกันนี่สองดอกออกในตะพังหวยเลย งามๆเลยพี่น้องเห็ดดินบ่แม่นเห็ดไข่ ตะกี้นะเฮาขามมาบ่ได้ ข้ามฝั่งมาบ่ได้ ฝั่งน่ะฝั่งเฮาเนาะ โพนเห็ดไข่ที่เฮาเคยเอานะพี่น้อง บาดนี้น้ำห้วยบกแหละ เฮามาฝั่งนี้ลองเบิ่งบาดนี้ สิขึ้นแต่พังห้วยก่อน ป๊าดโธ่ คือสั้นแท้ มาผู้เดียว เด็กๆก็เมือนอนบ้าน เขามาหาอยู่บ้านเขาพู้นแหละวะ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ปีน ปีนมาพ้อเห็ดปวกก็บ่เมื่อยปานใดดอก คันมาพ้อ มันบ่พ้อติมันเมื่อย เฮ้ย ได้บ่น้อ เขาเมือเบิดแล้วบ่จัก นี่ ทางลง แต่ก็เคยได้เท่านี้แหละ มาหาเลาะเบิ่งบ่อนเคยเก็บหั้นนะ มันสิออกหรือบ่ออก เท่านี้ เคลียร์เบิ่งก่อนเด้อ หาเห็ดปวกไปเห็ดปวกมา พี่น้อง มาพ้อหน่อไม้ใหญ่ บ่เอาบ่ได้แหละ <laughs> เพราะว่าเฮาก็สับเอาไปสามสี่ยอดแล้ว ป๊าด ตัวขึ้นเหี่ยวพี่น้อง ผู้ คนบ่ได้มาหามัน ผู้ อยู่ผู้ ทางในผู้เด้ พี่น้องเห็นบ่ ป๊าด ตัวนี้อันบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิสับให้พี่น้องเบิ่ง เห็ดปวกกะ ออกมาก็เหลือใจพี่น้องเอ้ย สิไปหาซื้ออันนำยายน้องเนยนี่แหละ ก่อนสิเมือนี่ มันบ่ได้เฮ็ดอะไร อันนี้ก็อันน้อยมัน นี่พี่น้อง หน่อไม้ อันนี้อันบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวเฮาสับก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีตากล้อง ได้มาแล้วพี่น้องเอ้ย อันบักใหญ่นะ หน่อไม้ ได้แต่หน่อไม้นี่ ให้พี่น้องเบิ่งหน่อไม้นี่ มึงดู หน่อไม้มันหลายเลยพี่น้องเอ้ย ต้มกินกับป่นจิหล่อ อันนี้ไว้เผา ป๊าดโถ อันบักใหญ่นะ ยามแลงก็สองสามอันก็พอแกง เทกระตาห่างเฮาลงไป เลาะเมือแล้วปะนี้ โอ้ย เมื่อย พี่น้อง เฮามาพ้อเห็ดปวกแล้วเด้อ พี่น้องเด้อ ไผว่าเฮาบ่หมาน <laughs> เว้าเองทั้งนั้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย เลาะหาจนเหงา อยากพ้อหน้าเห็ดปวกเด้ เป็นอะไรวะ นี่มาพ้อแล้วพี่น้อง มาพ้อเพิ่นแล้วนี่ ออกอยู่ป่าเลย โอ้ย เห็ดปวกออกดอกนี่น้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง เด้ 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 พุ้น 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 ทางหน้าพี่น้อง เห็นบ่ มีสามดอก นี่ กำลังสิบาน พี่น้องเบิ่งทางนี้ก่อน ทางนี้จักดอกเนาะ ทางนี้สี่ดอกพี่น้อง นี่เห็ดปวก เก็บก่อน มาคนเดียวก็เก็บคนเดียวเลย มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ดีใจเด้ มาพ้อเห็ดปวกแล้ว มันเป็นแนวนี้เองนะ เห็ดปวกนะ มาเด้อ เก็บเห็ดปวกเด้อพ่อแม่พี่น้อง หอมขนาดเลย ใส่กะต่าเฮาก่อน อุ้ย ทางไหนยังมีอยู่ ยังมี ยังมี เป็นจุ่ม เป็นจุ่มอยู่ อุ้ย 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 พี่น้อง หมู่ใหญ่เลยแม่ กำลังแตกเขิบขึ้น นี่ นี่เห็ดปวก นี่ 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 จุ่มนี่นะพี่น้อง มันงามเด้อ ถ้าดอกใหญ่นี่แฮงก็งามกว่านี้ อันนี้ยังว่าดอกน้อย เด้ทางน่ะ จุ่ม เก็บกัน เก็บกัน ถ้าบ่มีไผแล้วล่ะ มันสวยเลย ก็จะเอาเมือแกงกินอิ่มไปแล้ว เอาหากะสิมา งัดก่อนเด้อ ดอกจูมมัน <laughs> คือบิดเบี้ยวเนาะนี่เนาะ คิดว่าสิบ่ได้ หัวเบิดไปทางใดก็ได้ กำลังถือกุ๊บ ก็แม่นฝนตกมันก็สิชื้นอยู่ มันแบบบ่อยากชื้นปานใดนี่ งาม ได้ค่ะ พี่น้องเบิ่งทางนี้ก่อน นี่งามๆ เลยจ้า นี่ นี่จ้า หาเห็ดจนหน้าดำคล้ำเครียด บัดสิมาได้ ก็มาได้อยู่นี้ งัดก่อนเด้อ ผู้เดียวก็อยากซ่าแน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากัน งัดขึ้นมา เก็บบาดนี้เฮา ตัว งามเลย กะต่าเฮาก็เริ่มมีสีสันแล้ว คือแม่นมีแต่หน่อไม้ <laughs> สิบ่พอแกงบ่เนาะพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าหิวอยู่ น้ำก็บ่ได้ถือ ลืม ฟ้าวไล่มาแต่เช้า คิดว่าหาแถวใกล้ๆ พุ้นแหละ ไปไกลเฉย หิวอยู่ดอก น้ำก็ได้ งาม มาแกงกิน เบิดแล้วบ่เนาะ ผู้ทางเหง้าน่ะเห็นอยู่พี่น้อง น้อยหนึ่ง บ่หลายปานใด โอ้ย ทางนี้อยากบานน่ะ บานแล้ว น่ะ จะเน่าบ่ตรงนี้ มันออกก่อนหมู่ แสดงว่าในเงา เคลียร์เบิ่งหมู่มันนี่ก่อนเด้อ เดี๋ยวว่ามี พี่น้องมาพ้ออีกแล้วพี่น้อง อุ้ย จนบานเลย ป๊าดโถ เห็นบ่ เห็นบ่ เพิ่นมาออกในคุ้มอันนี้ โถ เบิ่งดู เป็นแผ่นอยู่ คันแม่นมัน คันฝนตกต่อเนื่องมันสิออกหลายอยู่บ่นี่นะ ฝนมันบ่ต่อเนื่องหั้นเด้ งามเด้พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ บานก็งามเอา บ่งามก็งามเอา แต่ว่ายังแข็งอยู่เด้อ นี่นะพี่น้อง ดึงเอาโลดขามันก็ เมือนึ่งเนาะพี่น้อง เอาเมือนึ่งกิน ทางนั้นเห็นอยู่แวบๆ แม่นบ่เนาะ มันซุ่มเด้บ่อนนี้ มันก็เลยออก เข้ามาหาคนจิรอ เด้นี่พี่น้องทางนี้ ดอกบักใหญ่ บ่ได้ข้ามเจาะ ข้างกูก็มีบ่ ไปเอาก่อน หอมขนาดเด้อเห็ด หอมไกลคันบานเลย ย่างเฮาย่างผ่านมานี่เห็นโลดไกลๆ พอได้เก็บอยู่ เห็ดเฮาพี่น้องเอ้ย อันนี้เห็ดเฮาเองเนาะจ้ะ ได้บ่หลายปานใด กลับขึ้นมาฮอดเถียงนาแล้วจนเหย้าพี่น้องเอ้ย อันนี้กินกับแกงหน่อไม้ เห็นบ่ดาวขึ้นมาก ทั้งพื้นมันก็บ่มีหยังหลายดอก มันมีดอกดินไม้ ก็เลยเบิ่งคือหลายแหละ ไปโคมยายน้องเนย เห็นเฮาอยู่ป่า ฝากเขาไปโคมมาซะ นี่แหละพี่น้อง เห็ดเฮา ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ ได้อยู่กับบ่หลายปานใด นี่นะ มันหลายนำดอกดินไม้นี่แหละ เก็บมาให้บ่าวดาว พ้อกันใหม่ สำบายดีเด้อ